นี่หน,น่อย,ยใส่หัวสามเมลูกเราวันสิบบอเปียกตอดยอดสปน้อคืนนี่พี่น้องเนาะน้อ,อ,นอเป็นยังไงเพื่อนซานบ้านสว่างประตูหน่อยค่อยหักเฮาอุ้ยผลขั้วอันนั้นอยู่ทางไหนหัวบออันเปียกอยู่บอไอหัวนะ <laughs> ออห้วโอ้ยนี่น่ะมันโม,นมนได้หน่อยอย่างนี้ได้เจ้าเนาะ าตัวพี่น้องไอ้ขนหัวใส่เราเพราะว่าม mm ันสังกะสีเก่านั่นน้องเนาะวังงด้ิเฮ็ดเอออ๋อต้องบางเด้อบางเด้อบางเด้ออันพลาดพลาดไปก่อนบ่ได้บ่อเดี๋ยวว่าจะิขึ้นเทิงเลยบ่ขึ้นเทิงเลยสิบ่โอ้โหไหนบ่ได้บ่เอาเกียงได้น้องเอ้ยบังเด้อระวังเด้อ đi, xoay đâu, vừa nó chết nó bực nhá, vừa đấy đi, nó tì là thức lên nè, à, ốp, coi đây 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 đây, พลปกเพกพี่น้องเยมือนี้เนาะบรรยากาศตอนเศ้าๆทางบจารก็เข,ข้ามาพี่น้องเลยบ้านอน้องงนองเจืองว่าันพี่น้องะมาเรื่องที่เรื่องดินนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะนกะตกพี่น้องเยมือนี้า อ่ะเนาะอันนี้จะเป็นภาพของเพื่อนนอ้องอ่อนพี่น้องไงสะอ่อนเพื่อนเอร์อาโต้เปียกเปื่อนพี่น้องบาดน,นีมเห็ดอย่งไรเนี่ยเนาะเออาโต้อาโตอกระเที่ยงคนอยู่เพื่อนอยู่บนอ้อพี่น้องมันอี๋เนาะอาโต้พี่คนน้อยสะสะบาดนี่พี่น้องเไยเนาะไฮ้ นี chat, mm ่ก hmm. <Okay. S 1> uh ับเพื <gained> ่อนน้องเขียดหน้าพี่น้องเลยเนาะนี่ก็เพื่อนน้องเอิงเนาะเบิ่งก่อนกระตูบน้อยแล้วเพราะว่ามันเปียกไว้แล้วจักกระนาะพี่น้องเนาะอ่าตัใส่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 มาเบิ่งก่อนมาอนี่โอ้ยฝนโอ้ยส่วนฝนก่อนเด้ออ่าตัว พี่น้องทักทายสบายดีพ่อแม่พีนพ่น้องโมเพื่อนกันสุขสุขคนเด้อเนาะเจอกันบรรยากาศตอนเช้าๆพี่นาะพี่น้องเนาะมืออ้อนี้กับถือว่าฝ้าฝนพัวดคืนเมื่อคืนนี้ก็ได้พี่น้องเลยเนาะ,อะตอนนี้เป็นเวลาเวลาแปดโมงกวา่าถึงเก้าโม Spider, แล้วพี่น,น้องเลยเนาะ บอจันท์ก็เป็นห่วงคิดเห็นเพื่อนน้องหั่งเพื่อนนี่แหละพี่น้องไงเนาะกระตูบน้อยคอยหักเพื่อนนี่อ่าผลก็คือสิีัวอและว่าสัญชาผมบอามือนั่นเห็นคึุ้งปึ้ง,งกลางปังเดียวเห็นฮอดเดือนนนดดาวเนาะเราเอาสังกะสีเก่าซืืซอๆเอามืนน่อนี้ทางบอจันสิมาเบิ่งก้อนพี่น้องกันเลยแล้วยู่เพื่อนพอดีอยู่โอ้ยอ้าเธอมาพี่น้องไงเข่าเบิ่งเข่าส้มก่อน อ่ะเนาะเรื่องที่เรื่องดินก็คือมีวีแววนิดนึงพี่น้องที่แห่งใหม่เนาะอ่าสิได้บ่ได้สิเพลงซําใดก็เดี๋ยวบาจันสิอธิบายฟังโอ้เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยข่อยเนย่านลุ่มเด้นี่เจ้าก็เฮ็ดอันอัตคัดดอน้องอันเจืองเอ้ยเออซอมเอาเฮ็ดใมันที่านนี่เด้อน้องเด้อ มาเบิ่งก่อนพี่น้องไซอ้าโตมื่อนี้ฝนยน่อย <c oughs> ใ,ใส่หัวสามเมลูกเราวันสิบอ่อเปียกตอดยอดสปน้อคืนนี่พี่น้องเนาะ <c oughs> แต่ว่าโบแหง้งแต่ว่าตก๊บบดคืนเมือ่อคืนนี่พี่น้องเลยใส่ยู่อยู่บออ่ออ้าวยู่น้ากันพอด,ดีพี่น้องเลยอ้านะสบายดีเด้อพี่น้องเลยเอา้าหมอหำหน้อยเพิ่นนอน เอ้ยน้อเป็นยังไงเพื่อนซานบ้านซว่างอันตูบน่อยค่อยหักเฮาอุ้ยผลคือหัวซิอันนั้นอยู่ทางไหนหัวบ่ออันเปียกอยู่บ่อหัวอม่เนาะอ๋อหัวอนโอ้ยนี่น่ะมันโมเลนหน่อยยังนี่ได้เจ้าเนาะอาตัวพี่น้องไอ้ผลหัวใส่เราเพราะว่ามันสังเกะสีเก่านล้วน้องเนาะเฮ้ยนน้องเจียงเพื่อนคุ้นขางจะาว่าอัน ปล่อยในนัน <t> น <traditions and heartbreaking> ิดนึงเนาะฟังเสียงน้องเพื่อนเลยพี่น้องเป็นครั้งแรกที่วจันต์มาแหละพ่อสองผัวเมียนั่งเฮียงกันแบบนี้พี่น้องเนาะน้องเจืองันยับเข่าใกล้เมียนิดนึงเลยโอ้ยเนาะหมดเลยขออนุญาตเดนขึ้นนั่งน้ำในข่อยกับไรผลเปียกบ้านนี่พี่น้องเลยอ๊บปุ๊บโอ้ยเนาะเฮ้ยตอนเหนียดนาอยู่เพื่อนน่าจะได้แต่บอกมัน มันหัวเนาะโดยอืมอ้พี่เรามื้อนี้ไปใส่ได้ไหมมือนี้ตั้งแต่เช้ามาก็สิไปเอาปี้แต่ผลผลตกเนาะบ่ได้ไปทางไหนมื้อนี่โดยพักผ่อนก่อนกินข้าวแล้วมื้อนี้กินแล้วนี่ยังกินกับข้าวมื้อนี่น้ำมัอ๋อใส่เบิ่งั่นพี่เราไงนี่บ่โดยโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะอัน น่อไม้จิ้มกับแจวยุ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 เนาะบอกเสียงดังจนน้องคนตื่นบ่จักเอ้ยเนาะเอาพี่น้อง่งน้องเห็นหน้าเห็นตาน้องเพิ่นแบบชัดๆแน่มื้อนี้เนาะนั่งเฮียงกันซอยรอยอยู่อันน้องน้องหางแม่นบ่น้อยสระอังฮอหางนี่บ่เอออันเจ้าก็อ่านหนังสือหนังสือออกอยู่บ่ อ่นหนังสืเปลนเลยบเออเอาบริขาขงเฮียนบ่เนาะมีของเฮียนอยู่บ่บานเจ้ามีมีมีอยู่เนาะแต่ว่าบริขาโดแต่เกียนบ่มีแต่เดียวมีแต่เดียวนี้มีแล้วโดยอคิดยังไงเนาะเอ้คำสมมติว่า เพิ่นเขียนหันเขียนนี่มาให้เจ้าอ่านนี่ก็บ่ได้เนาะนี่เนาะว่าง่ายๆตัวกอตาตายแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยตายคักบาดอันน้องเชียงเด้ได้อยู่บ่เจ้าได้อยู่อืมพเฮียนจบพอได้ก็ม .1 โอ้พี่น้องเนาะจบม .1 มันสิซํากับอันอ่าว้าน้อยเพิ่นพ่นบ่จักนีเนาะโดเฮียนรุ่นเดียวกันบ่แม่นว้าน้อยเฮียนเฮียนก่อนเฮียนําลัง เรา,เราได้ปอหาไาด้ปคซีได้เป็นเป็นน้องอันเบาน่อยปีนึงเนาะโดยโอนนย้พี่น้อยนี่ผู้ใดมาหาทุาเจ้าใน่แล้วมัอนี่ยังบ่มีบเห็นไขยังบเห็นมัอนี่เนาะโดยฝนตกห่วยไปก็นอนมวนแล้วพี่น้องเลยวัจันท์ตื่นแต่เศร้าแน่เมื่อนี่พี่น้อง,เ, <c oughs> สนเ,นองเสียงกระเสียงแหกเพราะว่าอากาศมันหนาวเนาะเมื่อนี่อันทางอ้ายกับบ่มีอย่างมาฝากพี่น้องมีแต่ยิ้งไกล นอ <No. S 2> เอาไว้กินก็เผาแล้วนองเด้อเอ่า <No. S 2> เอาไว้กินกบเผาเอาเ <No. S 2> ขอบใจเลย <laughs> เออ <laughs> โอ้แม่วทีน้ไงจิงใจแล้วก,ก็วัาจจันทร์มองเห็นว่าทรงสิมันทรงสิหัวนะหลังคาเจ้าเนาะ <No. S 2> ต่ที่นี้บัจจันทร์เอาผ่าอันนี้มาเพิ่มอีกนองไงเลยนอ <No. S 2> ให้เจ้ากวมทงึทงๆมันเด้อเ <No. S 2> แต่สิฮ็ดได้อยู่บนบ้ลนังกเขาว่าเอาพาดใส่พุ่นแล้วก็ มัดกิกทั้งนี้พุ่นแล้วเนาะมันจังบวหัวเชียวหัวโดยว่าเห็นควรมลำบากเลยพี่เราไงเนาะพราะว่ามีฝนตกมเป๊กป,ป๊กอยูฮ่ฮะเห็นบ่เปี่ยนกูแล้วโอ้ยหมดใหญแล้วนี่อัออนนรองเทืองเลยสั่งกะสีมันมันบันไม่มีไมค์กูนี่บ่าสั่งกะสีนี่บ่มีมีแต่ทำนี่โดยไม่ร่างเจ้านอนเจ้าปีนหัวไปทางไหนนี่ทางเพี่ปีนไปพี่โดย เนอะนี่ขอฟ้าบ่ลมฝนบ่ตกแฮงกูนี่พี่น้องเอ้ยคําสั้นแล้วตูกเจ้าย่านบ่อยู่ดอกค่อยว่าเนาะโดยอ้ยอันน้องน้องหังเจ้ามาอยู่บ้านนี้จักปีลมา่เอากันนยากไม่ยาไปปีปีเนาะเพราะว่าหาก็เอากันปีเนาะดส่วนายนี อยู่พี่นี่เอากันเนี่ยซิเมยู่น้ำผัวเนาะเลยอ๋อตะกี้ก็โบเห็นเสียพี่น้องเนาะสิมเมนเจ้านั่งอุ้มลูกอยู่ตะลางตอนนั้นเห็นบนะ่เนาะตอนที่ว่าพวกไอ้มาเห็ดอันเลื่อนน้องมาน้องเอิง้งจนตอนนั้นนะแม่เออไอ้บอกเราคลอดลูกใหม่คลอดลูกใหม่เห็นนะเนาะ <laughs> เออสิมเมนตอนนั้นฟ้าอ่ายังโบเปิดพี่น้องไงยังโบเห็นลานะวเนาะมาที่นี่กะ ถือว่าบุญหอดจอดถึงเนาะฟ้าเริ่มเปิดแสงแห่งชุกเจ้าและวัันซะเนาะเป็นที่ได้สะอันเรื่องที่เรื่องดินเฮาเพราะมีข้าวข้าวมงไม่มงยังอยู่บนานอกเจ้าหาเนี่ยมียู่วานนี่ลุงแก้วหันมามาบอกว่ามีผู้บานเก้าหันจะขายดินคันว่าโอ้อันผู้ว่านดินดินผู้ว่านบอโดยผู้บานเก่า พ,พัววันผวันต่ไดผววนพววนบักผววนคำอ๋อพัววานคำเ่อนเพิ่นอยู่ใส่หนอกเงอน,นเล่าแหละอยู่คนละเบืองกับเงอนบาวัดอ๋อคนเป็คนคนละพังทางเห็้บ่อ๋อผววนเก่าเพิ่นบาอยาขายอยู่โด้เจ้าเคยเห็นยหี้บ่ที่ดินเพิ่นก็เคยเห็นอยู่บนสวนเขาอ่ามันจะเป็นตา ไปมาสะดวกสบายบ่น้องหรือว่ามันหกมันเหือบ่สบายอยู่สบายบ่ทรงสิน้ําบ่ทรงสิทรงสิท่วมบ่น้ํามันบ่ฮอดดอกท่านออ่ะสัพี่น้องเอ้ยเนาะอเรื่องคงราคานี่ยังยังบ่ทันู้เนาะโดยหากมือวานนี่เรามาบอกออเามาบอกอือๆๆว่าีินยเพิ่นจะขายอยู่เนาะโดย ้วงอยู่ว่านอนเพิ่นว่ามดเดินนั่นกว้างเอ้ยกันว่าอยากเราจะขายหน่อยกับมันบ่กว้างปานได้เบ็ดเบ็ดว่าคำห้อยเดี๋ยวแต่เฮาสิซื้อเนาะเขาอยากได้สำนี้ก็ได้คำว่าอยากได้กว้างก็ได้เนาะโดยเขาอยากขายอยู่ว่าฉันสากว่างกับแพงแต่หอมกับทึกเนาะโอ้จะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว ทางทีมงานเฮาสิปรึกษากันเสมอนีเด้อหน่ย <No. S 1> อยแสวงเบิ่งผ้าบุงฝลก่อนแส้วเสืพี่นอ้องไว้มื้อนี้เออมันก็พอคือ,อยุคสม็ยนี้เป็นดินของพอ่อวาดเนาะ <No. S 1> ก็สิมีปัญหาโ <No. S 1> <laughs> ั้ยอันคอยสังเกตเห็นยกมือนั่นพี่นอ้องเลยอันมือเอาไปเบิ่งดินค่ะเพราะว่าสังเกตเห็นกำทางนะมันชิมีเงินเนาะ เพิ่นทิมเพิ่นย้ายเงินเงินในถังเงินหาล่อยเงินใบพันธ์เลยนะเพราะว่าเวลาเพิ่นเอาเอาพีไปปลาสาทเลยเพิ่นสิทิมเนาะเพิ่นสิโปรยเงินเพิ่นสิอ้นั่นเห็ดนั่นนะอ่าคิดอยู่ว่าโอ้ชลบุรีเมนองทางปลาสาทปราศรันทางเนาะไปไกลตืบพอนอกกันปลาสาทกับหัไกลปันไดประมาณหนึ่งล้านย่างไปจากโรงเรียนไปหฮนเนาะโอ้ โอ้คือหนังอะไงก็เลยเอ้าวบีบซีอะไรกูหลายคนกันเสียงเดียวกันบดเลยเนาะว่าโอ้ย่าษาโบต้องให้น้องเพิ่นเด้ออยากให้น้องเพิ่นได้ทีได้ทางมุงมันสะอาดสะอ้างได้กันดีไรท่านซะเนาะโดยอน,อนาคตลูกเต้าคือหนังอะไรแหจังมีขอมีครัวเนาะโอ้ยยินดีที่ได้พูดจุยก,กันเด้อเนาะทั้งสองคนเลยโดยดีหนังเลยเอาอันเดียวสิกับเขาเรื่องนี้สิ ไปแจ้งเบาเสียงแล้วกับเบาบุญกันฟ้าพี่น้องเนี่ยเป็นมีงบแล้วกับเบาเคยละเนาะที่ว่ามีงบซอยเดือดเช่นเจ้านี่แหละเนาะลองเบึงจาเพิ่นสีขายเท่าไรเพิ่นสีวิสีแดงให้สท่าไรเนาะเคยพู้ชักกันอยู่บอว์เราเจ้าเคยพู้จักกันยูแบบแบบว่าเป็นเาี้ยพี่น้องกันอยู่บอว์บอว์แบบเคยพู้ชักกันี่ซื่อเนาะ อือคือผู้ตู้เมื่อวานนี้เล็กพี่น้องมึงเราใจดีอยู่เนาะนเออขอลดแล้วก็ลดให้แต่เราบ้เสียอกเสียใจบ่เมื่อวานนี้บอกยันว่าโอ้ยมาตกลงกันแล้วบ่บ่เอายันเราน้อยใจเนาะเรา่น้อยใจเราบอกเลยเราว่าบ่เป็นยังเอาได้ก็เอาเอาบ่ไริสิยาเนาะโด้ยพี่น้องยันว่าโอ้ยมาให้ ลดระคลงละค์ราคาให้เดีะบยเอาว่าสัสดนุ <c oughs> มีแต่ชุ่เจ้าแน่เด้อเนาะอธิบายบอกเล่าเนาะ<ด>เอาน้ำใจเราไว้แหละพี่น้องประตูค้คนจะเราก็มีน้ำใจโยเนาะเม<ด><ด>ื่อวานนี้<ด>พี่น้องมาเอาผ่าผลหยดเชื้อหัวน้ำสัมผัสไปน้ำหยดเชื้อหัวน้ำพี่น้องไงเนาะลองมึงย่อเสียงน้องเฮาสีเห็ดนี่ได้นี่เนาะ<ด><ด>ไอ้ซื้อมาเกิดคนขังจะสามเม็ดคือสีคือสีหุ่มโยเนาะ <No. S 2> เดี๋ยวมันสีเปียกเวลากูานี่ป้าลองลองลอง,ลองบังเนาะเอะแห้น้องอันเพิ่นเอาน้องอยู่นี่ค่ะเด้อ <No. S 1> อ่ะอันนี้อันทางปัจจัน์เองนี่แหละซื้อให้เด้อน้องเด้ <No. S 1> อลองของเงีอันนั้นเนาะอ่าทางอ้ายกับจักสีซอยชุยช่มเจ้าได้สมได้ <No. S 1> เออกัซอยซัมทีมีพี่น้องไอ้ปัจจันก็ได้อือป้าเห็ดพิธีได้โอ้โอ้ยดี๋วว่าอุ้มลูกอุ้มยังออกมาระวังเด้อ หมื่นพระลาดล่มได้พี่น้องเลยอ่าลองอันนั้นบังยุ่เดอกหลังฆ่าหัวพี่น้องเลยเนาะเออปึอ๊บทำมาหนักกับฮิตว่าง,งดิฮิตอืออ้อบังเด้อบังเด้อ ăn phát, phát, phải con bắt lại bỏ Được rồi, sẽ khuyến thương lên bỏ Khuyến thương lên Ồ, bây giờ Đại bò đại bò. Ở, kìa, đây nọng đây. Đưa, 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 đưa Kinh như thế này, nọng đi, Nọ Được rồi Ờ, ờ Bừng, bừng, má, bừng khẳng thế này con Khơi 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 khôi, khơi khơi. Yên, yên Nhận đây khỏi phi nọng này Xoay บอกเห็นน้องเพิ่นบาดน,นี่ปุ๊บปุ๊บอ,อ,าอา้าเด้อคื่อว่าก่วงเติบอยู่บอกเบื้องลึกือเบื้องลึกื่อว่าสามเมตรพี่น่องเนยเนาะ như bỏ đê bạn, chút thì cua vừa mắc cả mẹ thuyền nào chịu nó nói này nó vòng nơi vòng nữa hư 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 chân hư hư phía hư này hư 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 ันเดอร์ระวังค่อยๆเพราะว่ามันหัวเน่ะโอ้ยหข้า,า,า,าวปนก็คือเคสใจเราก็ได้เนาะหนึ่นอนเม,มื่อคืนนีกแล้ ดีเท่าว่ามุงแล้วนอนนั่นมันโบหัวพี่้ดงเกายหันกับอ,อย่าตัวพวกเนาะดูคนกำลังนอนถึงคงหลังคา,าแล้วบวางมือพี่้องเลยปล่อยเ้อโดเอัน <c oughs> นี้ได้ฉบับนี่มันบชบปลิวไปบ่านนอกเอาเออค่อยๆไปนิดใช่ไม้ใช่อันนั้นไว้ ได้มันส <esting> ุต่ำลงหันถ้าอยู่ดอกไม้แล้วออามานี่ไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งที่ตรงนี้น้องอกเพิ่นเห็ดยังได้จะล็อกไปใกล้พุ่นร้ายบริสุกธิ์ติวลงหันได้หันเออได้แล้วหันกัน ค้อนข่อนตีกับตะปูได้อันเดียวอันอยูนิฟอว์เลยเราจะได้อ่ายืนให้อ้ายืนให้เออพี่ดำไงมาเด้อตะปูมีบ่ตะปูเบิรแล้วเออที่ได้เห็นอยู่เห็นอยู่อันเดียวอ้อันเอาเออย่างตะปูนี่บ่ก็เด้อแป๊บหนึ่งพี่ดำไงอันผมมีขากล้องว่าจะอนกี่ได้ทุบนี่ได้บาทนี่ có chỉ nhún cưỡng thư đã ăn đó rồi bưng tập phủ okay. này, đưa. Oh, ôi. được đâu hoop úp úp hoop hoi yêu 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 úp ตอกไฟวัตนเลยบ่แม่แม่ตอกใช่แต่ข้างโดยสี่แกมันจะเชื่อนะโดยอย่ามันลมปิวไปตอกแล้วกระทบมันทบไว้ฆ่าทบกี่หล่ย <c ười> ใครอยากถอกลูกเราตื่นเลยขำไห้เด้อผมขำเด้เดเอพ่อ,พอสะตอกกันฝ่าวัดแสดงค่า,ดาเด้อโม่ให้เด้อโอ้โห <c ười> เ็เตะแพงเลยพี่รองไูกเราเลยโอ๊อยเนาะงุ่มเปื่อยๆพี่้องเป็นเนาะโบเลยยันยานกล่องเจ๊บิเอกอกไดเทบไปยันตามแจมันจะซื้อได้ข่าหัวมนันใครอยู่น้องเนคืน่ามีอ่าสีมือละของแคล่วเนาะ ย่างบูบอบับบุบอ่อเก่งอีหลีพี่น้องเราเป็นไงนะเกลือความตอกแจมันแต่พ่อน้องเลยตอกแต่ส่วนมันยังได้อยู่นะบ้างเออไรละเห็นกระดาษบาดน,นอนสบายบาดนี่ยไม่ต้องญาตมันหัวโอ, <laughs> โอเค dạy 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 đâu dạy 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 đâu, dạy thấy nó dạy nó dạy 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 đây đấy đúng không? Đừng dạy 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 để nó ชีเจมันก็พอแล้วเอาเนาะโอ้เปียกบ่ได้ข่อยบาทนี่บ่ได้ถือคันจ้องมาอฮึอ่าอวังได้ปุ๊บโอ้ยชาดิหกชาตอันเปื้อนพี่น้องด้วย ผูอดีหุ่มพอดีเนาะฝ่าบัดกสะสำรแปะมาใส่โอ้าวโอเคต่อกอีกขางนั่นเมนพอน่อบัตรนะเสียงเลิ่มตึมตั้มในเด้อี่ด้องคลิปนี่ แล้วสมเอาผ่ามาปุ๊บหลคาของเราหัวงอได้เรางสิลงในไดเด้บาดพี่น้องเนาะารุ่นกันึบ ได้แล้วน้องหันัอ่พอได้และเพอผลย่ำนี่มันกับบุคอยแห้งไปได้แลับเนาะรถมไหบ่ารมุง,งกเก่าเลยบ่ <c ười> ดยทิบงลงแล้วโอ้ตุย้ยระวังได้เหุดได้บาทนอยไดโอ้ย่นดองไดงีพอใจดุจนาทีระทึกเลยนน่เนาะ อ่าปึ๊บคอยก็คอยเด้อเด้อเด้ออ่าปึ๊บโอ้ยปั๊บ่โอเคโอ้เกง่งเก่งเก่งเนาะรุ่นอยู่บูจันกระไดพี่น้องเลยญาติน้องเพิ่นพลาดพลาดตุ้ย <c oughs> บ่ได้มีบาดเจ็บวงไหนบ่บ่มีมโอ้ยันว่าเด็กตะปุงตะปูยันสั่งกระซงกระซีบ่ได้เป็นอย่างนาะโดยโอ้ยเนาะเอาคักบานนี้บ่ต้องย่านหัวเด้อ<ด>เอ่อเอาเดี๋ยวเรื่องที่เรื่องทางบานนี้เดียยยยเด๋ยวช่วงสวยๆตรงไหนเดี๋ยวผมอ่านสิพากันทักทามมึงเพิ่มเ,มเมติอมอีกเด้อโดยนเนาะอถือว่ามีที่ใหม่อีกแล้วพี่น้องไงลองเบิ่งที่แห่งที่สามเนาะอ่า เมื่อวานนี่ก็มีหลายคนอยู่ให้ไปเบิงหมู่บ้านบ้านสกีพีนฮะแต่ว่าเอาไปลองเบิงตัวนี้ก่อนเนาะมันอยู่บ้านเจ้าเนาะเลยอ่าครับเขาใหญ่ไปบ้านอื่นมันก็ต้องเห็ดใบหยุกนใหญ่อย่างอีกมันก็ยากตัวน่ะเราะั้นจะจะเป็นไปได้ก็อยากให้เจ้าได้อยู่บ้านเจ้าเองนี่แหละเนาะเออโอเคสบานี้ เนาะพากันส้นห่มส้นเงาอยู่ก่อนเด้อผมเฝ้าเห็นยางกระยาเมื่อน,นี้มันฝนตกพี่น้องเดี๋ยวบาสบายเนาะไปสันไอ้ขอโตัวลาก่อนคลิปนี้เนาะสบายดียดนนเนาะน้องอาเจืองเนาะเออทั้งพี่น้องหังเนาะอ่าพี่น้องโอ้ผู้ลูก,นก่นกระได้ยิ้มเปื่ปยยะะ๊ะเออบ่ยญาคนเนาะเราเนาะเออคือแม่เนาะ เมนบอกเจ้าว่าคิดว่านี่ไเดี๋ยวขเมย์เขยว่าคือเมย์ไปเสิร์น้องอันเดียวกลับมาใหม่ด้ะน้องเด้อโอเคโอเคเนาะมาพี่น้องเไงโอ้ยดุหนัะทึกเลยเมื่อกี้นี่โอ้คักบาทนี่มืดเออคือบอกต้องย่านมันหัวเนาะย่านแต่ตัวนี้แล้วข่อยพี่น้องเไงมาเธอใด้โดนเสียวซัพปุ๊บอุดยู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 เนาะไปเสิรพี่น้องเไงเนาะขอตัวรำลก่อนคลิปนี้ เจอกันใหม่อีกคลิปหน้าแล้วกัน่น้องคลิปนี้ทักทายสบายดีเดอ้อ